フィールドの管理人。あなたは。
คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแอดตั้งชื่อตัวละครเรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่อตามช่องเลยนะตามใจฉันนะครับ เอาละครับตั้งชื่อเสร็จปั๊บตัวละครเราออกมาจากแท่งอัมพันธ์นะฮะล่วงครับล่วงต้องรับครับ แสดงว่าเข้าไปอัปเกรดตัวละคร
管理人、管理人。
ไปอัปเกรดหรือมีการ
大丈夫。少し弱ってるだけだよ。お久しぶりです。
รักษา นะอาจจะมีการรักษา นอนพักอยู่นะครับ รอฟื้นฟูร่างกายนะฮะ ลักษณะอยู่ในห้องแพทย์ด้วยนะครับโดยมี เจอคนที่เป็นพลังงานลึกลับเนี่ยคอยดูแลอยู่
目が覚めましたか、管理人。
ตื่นแล้วสินะอะไรเนี่ยชื่ออะไรเอ่ย
大丈夫。
ไม่เป็นไรที่นี่ปลอดภัย
ここは安全ですから。
ต้องอ่านซับไตเติลนะครับ อ่านซับไทยเอาแอดจะผ่านตรงนี้ไปดีกว่าเพราะว่า มันจะยาวคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปดูเองนะครับ
ここは。
แอดจะข้ามไปนะฮะ
でも、あなたにとってこの新たな始まりは悪いことではないのかもしれませんね。
การเริ่มต้นใหม่จะดีก็ได้
まずは、お帰りなさい、管理。
Endministrator ของ Endfield Industry นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ลุยผจญภัย ในโลกการต่อสู้ของ ดาวดวงหนึ่งอะแอดจำชื่อไม่ได้แล้วอะแต่แอดพิมพ์ไว้ใน
健康状態のモニタリングに問題はありませんでした。
description ใต้คลิปนี่นะฮะแอดพิมพ์ใต้คลิปไปแล้ว
少しこの辺りを見て回りましょう。
นี่นะฮะ เกิดที่ดวงดาวอีกดวงหนึ่งต่างหากไม่ใช่ Earth นะครับแต่อีกดวงหนึ่ง คนนี้ชื่อเพอริก้าตรวจสอบร่างกายเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราพาคุณเดินทัวร์ได้แล้วอ้าว นะฮะ ตัวละครเรากลายเป็น Endministrator คนใหม่ พาทัวร์โรงงาน
ここは私たちの拠点。
ฮะแอดขอข้ามตรงนี้ไปแล้วกัน
科学技術を結集した。かつて絶体絶命の危機に直面した D ジャン号は、管理人の指揮で窮地を脱しました。
ทารอสครับ ดาวดวงนี้ชื่อดาวทารอส
それ以来、省電力状態で低軌道を周回しています。
วงแหวนส่วนกลาง พามาดูแล้วนะครับ
少しずつ船を修復し、
เฮ้ยแอดจะข้ามยังไงเนี่ย
そして技術開発も進めて。
อ๋อ quest มาแล้วนะครับ
何も覚えてない。
การตื่นรู้นะครับตามเพอริก้าไปที่สะพานนะฮะระยะ10 เมตรนะฮะ
大丈夫ですよ。管理人、こちらへ。
นี่ครับ ระยะ10เมตรตามไปเลย อุ้ยล้มล้มล้มแหมเดินให้ดีอย่าวิ่งสะดุด เหลืออีก2 เมตรแล้วนะครับ เราสามารถหมุนจอไปด้วยนะครับใช้มือซ้าย พาตัวละครเดินไปนะฮะแล้วก็ นิ้วขวานี่ก็สามารถที่จะหมุนจอได้นะครับแตะที่หน้าจอแล้วก็ลากไปเพื่อหมุนจอ ให้เราสามารถเดินตาม ตัวละครในเนื้อเรื่องนี้ได้ เร็วขึ้นนะครับต้องใช้2มือนะฮะ เติมเพอริก้าไปนะฮะเพอริก้าเดินเราก็เดิน ถึงแล้วครับ อะไรเอ่ย โอ้ สะพานเดินเรือเหรอ
この星の景色は壮観でしょ。記憶の中で見たことがある。
แล้วตัวละครเราปิดตาแล้วจะรู้ได้ไงจะเห็นได้ไง
タロ2、私たちの故郷です。
ดาวดวงนี้คือดาวคาร์ลอส2นะครับ โอ้โห โอ้ นี่คือดาวทารอส 2
星と呼ばれますが。
ใช้จังหวะเวลาในการโหลดข้อมูลนานพอสมควรนะเพราะว่าอาจจะเป็นที่เน็ตที่บ้านแอดมันความเร็วน้อยก็ได้ความเร็วแค่41 millisec แค่นั้นเอง เอาไปแล้วครับเพอริก้า
アンカー、管理人、しっかり捕まっていて。
ควบมอไซค์ไปแล้ว เอาตัวละครของเราซ้อนท้ายไปด้วย cutscene ตรงนี้ก็ไม่สามารถข้ามได้เช่นเดียวกันนะฮะ เกมเขาต้องการให้เราดูเนื้อเรื่องว่าเนื้อเรื่องมันจะไปประมาณนี้นะครับเพอริก้าจะพา ตัวละครเราไปไหนอ่ะ จะพาตามใจฉันไปไหนเสร็จแล้ว มอเตอร์ไซค์ล้มมอเตอร์ไซค์พังไปเลยนะครับไฟลุก เอาแล้วครับเจอ monster ก่อตัวขึ้นจากก้อนหินนะฮะ เอาแล้วเพอริก้าเรียกอาวุธออกมาแล้ว
管理人、私から離れない。
ตัวละครจะเป็น 3D สไตล์เดียวกับ Angel Legion เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะยืนยัน การต่อสู้เป็นทีมนะยืนยันเลยนะครับ ทีนี้พอต่อสู้เป็นทีมเนี่ยแตะเพื่อดำเนินการต่อแตะแล้วนะครับ
襲撃開始。
เอาละฮะแต่ว่าการลุยเราจะต้อง ลุยแบบแมนนวลแน่เลยเนี่ย
排除します。標的を確認。やっ。ああ。メリオ。
ไม่สามารถ auto ได้นะครับ แต่เราสามารถที่จะแตะเปลี่ยนได้นะ คล้ายๆกับพวกกลุ่ม
管理人、
Wuthering Waves
大丈夫ですか？
ดินแดนที่แตกร้าวนะครับไปแล้วนะครับ
まだ中枢基地と連絡が取れないなんて。
ไปไหนต่อเอ่ย 76 เมตรนะครับ
少し急ぎましょう。
ครับระยะทางสั้นลงแล้วนะฮะเหลือ40กว่าแล้ว30 24เฮ้ยเจอแล้ว
このアーニウスは一筋縄ではいかないかもしれません。気をつけてください。攻撃
เฮ้ย เอาแล้วนะครับ
を集中させれば
ลุยแล้ว
防御を崩すことができます。
เราจะสับตัวก็ได้นะครับ แตะปั๊บ เฮ้ย แตะเพื่อเปลี่ยนตัวละครเอาละฮะ นี่ฮะแตะเพื่อเปลี่ยนตัวละครได้นะครับเราจะควบคุมตัวไหนนะครับ
同じように
เราควบคุมตัวไหนตัวละครที่เหลือก็จะสู้แบบออโต้นะ
残りの敵を倒してしまいましょう。
แตะที่ตัวละครเรานะครับ ให้เพอริก้าเนี่ยเป็นออโต้นะครับ
油断したね。今だ。
ฝ่าวงล้อมไว้ให้ได้ เฮ้ย เอาละฮะ แอคก้ากริดแข็งมาแล้ว แอคก้ากริดแข็งอยู่ไหน quest ก็คือฝ่าวงล้อมแล้วก็หาทางเข้าสู่ฐานนะฮะถึงแล้ว แล้วไปไหนต่อล่ะ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับแตะปั๊บแล้วก็ไปเปลี่ยนอาวุธนี่ครับบันทึกการต่อสู้ขั้นสูงนี้ที่มาการสำรวจและการเก็บของอะไรนี่นะครับ มาสามารถที่จะมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ไอเทมภารกิจ นะฮะที่เก็บของมีค่าเข้าไปในที่เก็บของนั่นเองนะฮะ โอเค ทีนี้เราไปต่อ อ๋อถ้าเราแตะตรงนี้นะครับ ถ้าเราแตะตรงนี้ รูปศูนย์ยิงนี่นะฮะมันจะทำให้เรา มอง จอจะปรับให้เราหันหน้าเข้าไปหาทิศทางที่เราจะต้องเดินนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็เดินเลย เฮ้ยมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว จุดตรงนี้มาแล้ว34เมตรตรงนี้มาแล้วนะครับนี่34เมตรไปทางไหน33แล้วนะครับ เฮ้ย หมุนจอหมุนจอ ถึงแล้วอ้าว ถึงแล้วก็คือเข้ามาที่เดิม ฮะ เข้ามาที่เดิมนะหาไม่เจอ ถึงแล้วแต่เข้ามาหาไม่เจอนะฮะว่าจุดที่เกมต้องการนะคือตรงไหน ใครที่เป็นคอแอคชั่นนะฮะถูกใจแน่เลย
このゲートの損傷が激しく開かないでしょう。管理人、他の道がないか探して。
ซึ่งทุกอย่างต้องลุยเองเนี่ย
てみましょう。襲撃開始。
เฮ้ยผิดแล้วครับถ้าไปทางโน้นนะผิดต้องกลับมาทางนี้นะฮะ ต้องกลับมาทางด้านนี้ เฮ้ยหรือว่าจุดที่ต้องการอยู่ด้านบน เราจะกระโดดขึ้นไปดูสิ ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้นะครับ ถึงแล้ว กระโดดขึ้นไป ต้องไปค้นหานะครับว่าจุดที่เกมต้องการน่ะเฮ้ยอันนี้คืออะไร นี่คืออะไร เปิดดูสิ เอาแล้วครับ โปรโตปริซึมนะฮะได้ item มาเพียบเลยนะครับ item มาเพียบเลย ส่วนทางเข้าสู่ฐานนะตอนนี้ฮะ หาทางเข้าสู่ฐานนะ33 เมตรนะครับ33 เมตร นะหมุนจอนะครับ เฮ้ยเก็บก่อนสิเฮ้ยเก็บของก่อน เก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บยังไงอ่ะ เฮ้ยเก็บของก่อน
さっさと潰すよ。
เก็บของก่อนนะครับนี่อ๋อต้องแตะอย่างนี้นะครับเป็นการเก็บของนะครับเสร็จแล้วเดินไปข้างหน้า ถึงแล้วหาทางเข้าสู่ฐาน ถึงแล้วนะครับทางเข้าสู่ฐานอยู่ตรงไหน ต้องหาให้เจอมันต้องอยู่ในบริเวณนี้นะครับ นี่คือทางเข้าสู่ฐาน ตรงนู้นหรือเปล่าเอ่ย ที่มีแสงพุ่งขึ้นมา สามารถที่จะกระโดดได้นะครับ เอาละฮะเฮ้ย33 เมตรอยู่ดีนะครับ
丈夫なロープ。
13 เมตรนะครับใช้เชือก
生存者が残していったものかもしれません。
เพื่อปีนขึ้นไปยังจุดสูงสุดเอาละครับใช้เชือกนะครับ ใช้เชือกเพื่อปีนขึ้นไปเอาละฮะ เจอแล้วเชือกอยู่ตรงนี้ ปั๊บ เชือกแหนแตะเลย ยืนยัน ปั๊บ
管理人、
ขึ้นไปเลยนะครับ
こっちから行きましょう。
ขึ้นไปแล้วก็สามารถที่จะเดินต่อไปอีก20 กว่าเมตรนะครับ นี่ฮะเป็นลักษณะนี้นะฮะ การเดินเกมประมาณนี้นะเหลือ19 เมตรนะฮะ19 เมตรการจะขึ้นไปเนี่ย ต้องหาจุดให้ได้ว่า เราอาจจะต้องใช้สลิงหรือใช้กระโดดนะฮะ ต้องค้นหาด้วยตัวเองนะครับ นะฮะ20 กว่าเมตรแล้ว กระโดดขึ้นไปบนเอ้ยหล่นนะฮะ อ๋อถ้าขึ้นไปหาทางอาจจะมีสะพานประเภทนี้นะครับ ขึ้นไปโอเค เหลือ12 เมตร ครบแล้วนะครับ
あれがアンカーです。
เหลือ 11 เมตรนะฮะ
アンカーはアンゲロスを生み出すもの。
เฮ้ย
タロ2の荒野における
ไปไหนอะ5 เมตรนี่ไง
脅威の源ともなる
เจอแล้วนะครับ นี่เลยเป้าหมายที่ตามหา
早く生存者を探しましょう。
นะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้เลยนะครับ Arknights Endfield นะครับ การเดินเกมเป็นประมาณนี้ครับ สไตล์ Wuthering Waves นะฮะ กราฟิกเป็น 3D สวยงามมาก หวังว่าจะถูกใจคอ Action RPG เต็มรูปแบบทั้งหลายนะครับ ก็กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ผู้ชมด้วยน่าจะถูกใจครับ ก็ใครชอบก็ติดตั้งเล่นได้เลยนะครับไว้ใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ